สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย ตะเวนกำลังขึ้น อย่างที่เฮาสการวานนี้ เผาบังข้าวหลาม แม่นบ่น้องนิว
อืม
สายบังของเจ้านะ
อืม
แล้วก็มี หนูผูกพี่น้องเอ้ยบ่แม่น
มาเนาะ
เงินป่า
นอนเลย
กระเหาะกระเหาะน้อยกระเหาะกระแต ก็มานอนพิงไฟ นี่บังข้าวหลามเฮา ลำบากก็สิสุกแล้วนี่เอาเอาใส่ลูกนี้มาอีกตัวนึงก็สอดปลายมันเข้าโลดให้มันลุก
นี่
เออมันจังสุกไว น้องนิว
สบายดีป่ะลุง
จะใช้บังของเจ้านะ
โอ้ยควัน
บ่
อืม อืม
มันได้สิสุกเออมันได้สิอิ่มคือเอาหน่อยแท้
โอ้ยกินในเดียวอิ่ม
บังข้าวหลามเฮามีประมาณสองสี่เจ็ดแปดบัง เผาอยู่ในเฮือนก็ประมาณสองบังนี่แหละ บรรยากาศลมหนาวๆยามเช้าๆก็นั่งพิงไฟบ่มีแนวเฮ็ดก็ตัดบังข้าวหลามมา บางมื้อก็เผามันเนาะ มีมันแก้วอยู่บ่
อืม
เอามันแก้วมาเผาอีกนี่ มันอยู่หน้าลุงไปขุดนิว
อืมการเห็นนะ แต่ก็ เอาไปท่านบดดอก
บ่ ยามนี้แล้ววะเขาขุด
เอา
โว้ยแม่จังหัน เป็นตาหน่าย ตอนนี้ใกล้สิสุกแล้วแต่ก็ยังซองบังยังบ่ได้เผา เออนิว
มีแฟน
จะมักบ่แบบนั้นนะ
แบบไร
เด้นะควันตรวจนะ
อืม
แล้วว่ามาก เส้นน่ะของมึงนะ
นะ
เผาเอาได้ไหมนี่ เลยมหานี่
สองบาทนี่ สู้นี้สู้ก่อนก็ให้มาจ้ะจะถ่ายคลิป
ใส่บางของเท้านิ้วเพิ่น
อืม
ยังเคี้ยวขลึนอยู่
แล้วพาให้ในเดือนนิวสิมาเห็ดกินไผ่สิมาหมอน
เฮ็ดหยังกินมึงนะ
เองมาแล้วแล้วมึง
เห็ดขัวหมู
บอกกู
โอ้
สบายดีพี่น้อง
สภาพแต่ละคนตาตุกตุก กว่าตื่นเช้าเกินน้องนิวก็ได้
ตื่นเช้าไปยืนซึ่งเสลอหันเสลอนี่ อย่าคือเพิ่นไปหาเอายาของไผมานี่
บ่
เอ้อ
แล่นี่มาหาว่าสมูเลยนะ
แต่กาไปไปไปซึ่งหมอเสือก็ไปจับเสือก็ยืนเสลออยู่
กูจะไปเอาของใครมา มีแต่มึงกันแล้ว
จะมาขากันในคลิปอีกแล้วบัดนี้ช่องเอ้ยน้อง
จะหน่อย หาเสือกกาแฟกินก็ไม่เห็น
อ่าเสื่องกาแฟกินบ่
อืม
ไฟไหม้หมอให้เราไป
ไปลุกไปลุกมึง
ไปดีเถอะพี่น้อง บักลามเฮา เป็นพี่ที่มาแต่ไส ไปแต่เช้าแต่บักอันนี้
เบิ่งบ่เขาลามเถอะ
เผาซะแล้วนี่ เงี้ยเนาะ
ลูกผูกน้อยนี่
อันนี้บ่นี่บังเจ้านะ
อืม
ซุกมันตะวัน
สบายดีป่าลุง
ใช้ที่ของเจ้านะ แล้วจะมาแต่ไส
เอาในขู่นั่น
บ่จักคันบังคลามเจ้าของบ่
เอาบังได้เอารถเดี๋ยวขู่นะเผาเอา
นิ่งเดินเทิงอยู่นี่มาเห็นหน้าคนอ่ะ เอาไปมานี่ หมาพัน หมาพันน้อย บ่แม่นหมาพันใหญ่เด้ เสือน้องนานะ
จักไปทางใด
ไก่ซุกก็ได้เนี่ยเจ้านี่นะ
เอาออกรถซุกแล้วแหละนะ
เตรียมดาผ้ามาดูแล้ว
อ๋อออกไม่โลดให้เผื่อมันเย็น
งำโนดบ่
อืม
น้อยนึงในกดมันนี่
ปลาโลด
มันแรงไปไหนฮะ
แรงไปจังหวัดไปเลยเอกไปใส่ครับ ไปทางคนโลดเนาะ
มึงบลิงมันสิยังมันนอนอยู่
นอนยังมันเขาของไผ
โอ้ยเขารถ
เขาดอกขึ้นมาก็อยากตายคือกัน
เงินน้อยใช่
มึงมันนอนอยู่ตั้งแต่ป่า
สิได้เขามันยะ
ลุกแล้ว ฟังเด้อจอมเสมาเดี๋ยวระวังตายด้วยหมามึงฮะ
อืมน้องมันมาแล้ว ไปหาไก่อีกแล้ว
จักบ้าง
ซุกไว้แล้ว นิ้วนี่
ตายจักสุกสุกลูก
ทุกแล้ว
ยังสิบ่สุกฮะ
เอาไว้นะแต่
เจ้าโตเสบมาเลยจ้ะ
แป้งใหม่ในไผ่
แน่นอน
มาพี่มาพี่
นี่ไรนี่บ่ได้ หยุดแล้วก่อนนะ โอ้รอด มันมีกะ ที่แหลกไปแล้ว
ผาบังคลาม
บ่อยนะ
บ่เบิดหลวงหลายเนาะ
แล้วแล้ว
แล้วบาง
ใช้บางมือหน่อยนิว
ใหม่ๆเด้
เออ
หมูตัวนี้ตัวลุง ลุงชุดหมูเลย
เออช้าไปโล
ฮะ
ถือไปโลขนาดนั้นฮะ
กินแล้ว
กันอะไรบางไฟบางมันผมว่านะ บางไฟบางมันถือกินกัน
ใจเด้อ
บางของ น้องนา โควิดจ้ะ
แม่นติดโควิดแล้วไปจักนี่
ซุกอยู่บ่นี่
สุกอยู่ดอกไผเผาน่ะ คำบ่สุกให้ผู้เผาและกิน
โอ้ซุกผักลี มันบางน้อย
ชุบไปบักได้นี่เลย มันจะได้น้ำใหญ่ตื่น มันโตที่อา ข้าวโตป่าป่าก็แล้ว เพราะว่านี่ป่าป่า
หยุดไปก่อนนะ
กินได้หมกเกี่ยงนะ
สวยนะอะไรบ่นิว ยัง
เขาก็
หน้าบ่สวยหน้าบ่สวยกินข้าวแต่เช้าๆโอ้โห
จะนี่ของมึง
หลังจากผ่าเรียบร้อยแล้ว
นางพี่นางพี่เร็ว เอาไปนะไปนาไปนา
เอามา
เอาแม่นี่
มาแม่เต้
เอาของบอกหามนี่
ไดมอนด์ยิ้มในไดมอนด์
เอานี่
ยิ้มยิ้ม ยิ้มเฮ้ย
นี่มันน่าซื้อเยอะไอ้บางว่าไม่เหนียว
นี่บางของบ่าแม่นเอง แต่ว่าใหญ่กว่าหมู่ไปเลย นี่เป็นของใหญ่ ได้ของบ่าหามเลย นี่บ่
ยังของน้องนิวคือไผ่ไหมแห้งแท้นะ
แน่พี่
สอง
เหี่ยแล้วอายเหี่ยแล้ว อายเหี่ยแล้ว
ไดมอนด์เป็นระยะเลยบ่ฮะ
ไดมอนด์จานอาเต้บ่
มอนเสียสิ
เต้น้อยนะเต้นะเต้น้อยไปเบิ่งกัน
นี่
อันนี้กะบางของ
เอาแมว
โอ้ยโรตี
โอ้โห โอ้โหกลับกลับเพื่อไป
ไปทางคุณ
ไป มาต่อครับ
อาเตะหน่อย
ไปเพื่อนนี่ เพื่อนเพื่อนนะนะไปย่างมาน่ะ
โอ้ยหำตะเปียกหำตะเปียก
ไปเพื่อนนี่
หำตะเปียก
ไปเพื่อนนี่ไปเพื่อนนี่
บังข้าวหลามเฮา เป็นอะไรแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
โอ้ย
แซ่บอลีบาแม่นนะบาแม่นเห็ดขลามบ่
แม่น
แซ่บพี่พี่พี่
เอานี่
พี่พี่เด้นี่เขามังหลาพี่ เออแซ่บขอบใจเด้อ บาแม่นเด้อ เออ
น้องไดมอนด์เพิ่น
ไม่ไม่เท่าไรกินน้ำเนย โอ้ย
<laughs>
ป้าเอาขึ้นมา แล้วดีทีแท้
ทางพุ่น พ่อบ้าน <laughs>
สบายดี สบายดีพี่น้อง
พ่อใหญ่บ้านสองทาน บังข้าวหลามสีมือบ่าวแม่นโอ้ยได้กินเบิดคุ้ม
เออบาแม่นเห็ดขลามกิน
โกโหติกาบ่
มันหักมันหักน้อย
เดี๋ยวจะมันเหงาไอ้โพดบ่
หัวบักเตะเนาะ
บอกให้แน่ค่ะ
น้องไดมอนด์
มาดีไหม
พ่อบ้านในอนาคต <laughs> น้องมิว มาฮอนี้ก็จะขอจบคลิปเท่านี้แล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี